เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังที่โลดเล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับโบวี่ อัฐมา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวพร้อมด้วยเพื่อนๆเพิ่งจะฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปี ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น แต่เจอเซอร์ไพรส์จากแฟนหนุ่มด้วยการคุกเข่าขอแต่งงาน ล่าสุดสาวโบวี่ได้เปิดใจเบื้องหลังการขอแต่งงานพบว่าสาวโบวี่นั้นเซนส์แรงมากๆ ได้ส่งข้อความหาผู้จัดการบอกว่า แกไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ให้ปูขอแต่งงานฉันในงานนี้นะ มันยังไม่ใช่เวลา แต่งานนี้นะคะก็ต้องดำเนินต่อไปเพราะว่าหนุ่มปูได้เลือกซื้อแหวน และเพื่อนๆและคุณแม่ของโบวี่ก็มาแล้ว และเมื่อถึงเวลาเซอร์ไพรส์หนุ่มปูก็ได้คุกเข่าขอแต่งงานสาวโบวี่ก็ say yes หนุ่มปูก็ได้สวมแหวนจนเกิดโมเมนต์สุดน่ารักและอบอุ่นท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนๆเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมาก